Return to nothing. The wind howls. I'll take that. A worthy foe. Take this. The wind howls. Now there's a nice surprise.
สวัสดีครับทุกคนกลับมากับหดหู่ แชนแนล มากับ build ของ Amazon สายฟ้าของผมนะครับ ตอนนี้ผมเป็น build แรกสำหรับสายกายภาพของผมเลยนั่นเอง โอเค มาดูที่ stat กันก่อนเลยครับ ตอนนี้ผมเลเวล 79 เป็น Amazon Dex อยู่ที่ 255 แล้วก็ต้านธาตุอยู่ที่ 66 64 57 นะครับ แล้วก็ตรงอื่นอัตราหลบอยู่ที่ 6,500 แล้วก็อยู่ที่แม่นยำอยู่ที่ประมาณ 3,000 มั้ง โอเค มาดูส่วนของ skill กันเลย skill หลักมีประมาณ 3 อันนะครับ ที่ทำเป็น damage อ่ะ ฟันเรียกพายุ ฟันเรียกพายุของผมอยู่ที่เลเวล 14 ค่าคุณภาพ 5 ใส่หินอยู่ 3 รูก็คือสร้างความเสียหายกายภาพ แต่ไม่ได้เสียหายธาตุอย่างอื่นไม่ได้เลย แล้วก็สร้างความเสียหายประชิดอีก 25 แต่ต้องสร้างความเสียหาย projectile ออกมาก่อนใน 8 วิถึงจะได้นะครับ ก็คือเราจะไม่สามารถสร้างความเสียหาย projectile ได้ แต่จะเพิ่มความเสียหายประชิดเพิ่ม 25 แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี 20 อ่ะ ส่วนเกลียวพายุ เกลียวพายุก็จะเป็นเลเวล 17 ค่าคุณภาพ 10 แล้วก็ 4 รู อ่ะ projectile ถูกยิงสุ่มทิศทาง เพิ่มเติม 2 ลูกต่อจำนวนผนึกที่ถูกกลืน ยิ่งกลืนเยอะก็คือกลืนทีเดียว 3 ลูกอ่ะ มันก็จะยิง 6 ประมาณนั้น ก็คืออันเนี้ย คือการทำงาน มันจะออกมางี้ สุ่มมาอีก แต่ค่าปุ๊บอย่างเงี้ย มันจะออกมาแค่ลูกเดียว ก็คือถ้า 0 ปุ๊บ มันจะออกมาแค่ลูกเดียว คือเราต้องรอมันเต็ม แล้วค่อยปล่อย นั่นเอง มันจะออกเยอะกว่า แล้วก็เพิ่มระยะการส่งผล skill 40 แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตี เอ้ย เพิ่มความเร็ว projectile 40 แล้วก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายประชิด สร้างความเสียหาย projectile 25 หากคุณสร้างความเสียหายต่อศัตรูด้วยการปะทะชิดใน 8 วิที่ผ่านมา ก็จะได้สร้างความเสียหาย projectile 25 ขึ้นมาทันที ก็คือมันจะสลับกัน 2 อันนี้ ใช้คู่กัน ไม่ใช่สลับ ใช้คู่กัน โอเค มาดูที่หอกสายฟ้า หอกสายฟ้าผมเลเวล 16 ใส่ 3 ลูก ก็อันนี้เป็นชาร์จวอร์ดนะครับ ก็คือวอร์ดตรงนี้ ยิ่งชาร์จเราเต็มมันจะกินทีละ 10 ถ้าเรา 30 ปุ๊บ มันจะได้สร้างความเสียหาย เอ้ย สร้างความเสียหายสายฟ้าไปอีก 15% นั่นเอง แต่มันจะแรงขึ้น ก็คือเราต้องเดินตลอดเวลาในการใช้ให้มันเต็ม หรือว่าให้มันขึ้นมาก่อนแล้วค่อยใช้นั่นเองนะครับ สำหรับหินนี้ ไปหินนี้ หินต่อมานำความเสียหายสายฟ้าเพิ่ม 25% แต่สร้างความเสียหายพวกธาตุอื่นจะลดลงมา 50 สร้างความเสียหายธาตุเพิ่มขึ้น 25% แค่นั้นเลย ที่เหลือจะเป็น buff เสริมสำหรับสายนี้นะครับ ลมไล่ลำ ลมไล่ลำทำให้ค่าหลบหลีกเพิ่มขึ้น แล้วก็ ถ้าเราโดนตีมันจะ trigger กระแสลมออกมาเพื่อผลักศัตรูนั่นเองนะครับ แล้วก็ผมใส่ช็อตสายฟ้าไอ้ช็อตประสาทเพื่อจังหวะ monster ที่มันพร้อมที่จะช็อตประสาทแล้วให้มันช็อตประสาทไปเลย แล้วก็ฟื้นฟู mana ที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่ผมใส่เล่นๆเพราะว่ามีหินเหลือนั่นเอง กำดาบสัตว์ใส่ไว้เสมอสำหรับหามอนใหม่ๆมาหาเรานั่นเองนะครับ อ่ะส่วน สหายของเราผมใส่4 mod นี้แต่ผมเน้นแค่2อันก็คือ ออร่าเสริมความเสียหายกายภาพกับ minion รับความเสียหายแทนก็คือ damage จะโดนสหายก่อนประมาณนั้น แล้วก็ออร่าสร้างความเสียหายมันจะเพิ่ม การเสียหายกายภาพเพิ่มเติมให้เรานั่นเองที่เราเป็นตัวส้มๆเนี่ยเห็นไหมนั่นเองนะครับ อ่ะระดมยิงเอาไว้เสริม เกลียวพายุของเรานั่นเองก็คือผมเลเวล16 3รู หินแรกก็คือเสริมฤทธิ์จะเพิ่มความเสียหาย 15% ให้กับ skill ที่เสริมฤทธิ์ เพิ่มความเร็วในการฟื้นฟูแล้วก็มีโอกาสไม่จำกัด มีโอกาสไม่กำจัดชั้นแต่นับว่ากลืนกินไปแล้วนั่นเอง ส่วนลาสายฟ้าเนี่ย ค่าพลังวิญญาณไม่เหลือ ไม่พอไม่ต้องไปใส่อันนี้พลังวิญญาณผมเหลือพอดีผมเลยใส่แค่นั้นเลยก็ใส่หินสายฟ้า1แล้วก็สร้างความเสียหายธาตุแค่นั้นเลยผมใส่เล่นๆเพราะว่าหินมันเหลือไม่รู้ไปใส่อะไรแล้ว ต่อมาลบลาบ้าระห่ำจะได้รับเชน1ลูกเมื่อคุณสร้างสถานะแช่แข็งช็อตประสาทหรือตึงนั่นเองนะครับก็คือหินเนี้ยมันเอาไว้สำหรับให้ ก็คือมันจะเสริมให้ระดมยิงยิ่งกินเชนเยอะเท่าไหร่มันยิ่งทำให้เพิ่มจำนวนการเกิดซ้ำนั่นเองนะครับมันก็จะเหมือนเราปล่อยทีละ 4-5 ครั้งในครั้งเดียวนั่นเองอารมณ์ประมาณนั้น ยิ่งเชนเยอะ ก็เอามาให้ระดมยิงกลืนระดมยิงกลืนไปให้เกลียวพายุออก skill ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับอารมณ์ประมาณนั้น เรามาดูที่ item ผม หาเองทั้งหมดเลยก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับก็เลยของมันก็ยัง ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นเพราะว่ายังไม่ได้เข้าตลาดเลยนะครับอ่ะ หอกก็เน้นไปที่กายภาพแล้วก็สร้างความเสียหายสายฟ้าก็มีก็ดีนะครับแต่มันจะแพง นั่นเองอันนี้ผมค้ามาเองมันได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้เลย ส่วนหมวกก็เน้นไปที่หลบหลีกแม่นยำเด็กแล้วก็ต้านธาตุทั้ง2อันนั่นเองเสื้อก็หลบหลีก พลังวิญญาณถ้ามีพลังวิญญาณก็เราจะได้ใส่ได้พวกบัฟเพิ่มขึ้นนั่นเอง ก็มีต้านน้ำแข็งควรมีสัก2อันนะครับต้านน้ำแข็งแต่อันนี้ได้แค่อันเดียวส่วนโล่ก็ อัตราหลบหลีก แล้วก็ค่าต้านธาตุ2อันแค่นั้นเลย ส่วนแหวนไอ้สร้อยผม หามาได้แค่เพิ่มแม่นยำอัตราหลบหลีกแล้วก็เด็ก นะครับ ส่วนแหวนก็สร้างความเสียหายกายภาพสร้างความเสียหายกายภาพสายฟ้าแล้วก็ได้พวกต้านธาตุมาก็ดีนั่นเองหรือว่าได้เด็กมาประมาณนั้น ส่วนเข็มขัดก็ลดค่าใช้งานขวดยาลงเผื่อให้เรากดได้เยอะขึ้น แล้วก็ได้ strength กับไฟมาแค่นั้นเอง สองอันหลักที่ต้องมีก็คือ ถุงมือ สร้างความเสียหายปะทะส่งผลต่อค่าช็อตประสาทอันเนี้ยมันจะไปคู่กับอันนี้ คือเราช็อตเราใส่ skill สายฟ้า ก็คือ skill หอกสายฟ้า ใส่มอนปุ๊บ เราจะได้ chain จากอันนี้เพื่อโดยการช็อตประสาทของมันนั่นเอง ก็เราจะได้ chain มาจากอันนี้ที่คู่กัน ส่วนรองเท้าสายฟ้า ก็คือมันจะทิ้งพื้นช็อคไว้ให้เรานั่นเอง แล้วก็เสริมความเสียหายสายฟ้าเพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือเกลียวพายุเห็นไหมว่าจะเป็นเกลียวพายุสายฟ้า โดยที่ผมไม่ต้องไปหาพื้นช็อตจากไหนเลย แต่ถ้าเราไม่มีพื้นช็อคปุ๊บ มันจะเป็นเกลียวพายุธรรมดา แล้วถ้าเราปล่อยลมมันจะเป็นลมธรรมดา คือได้ damage กายภาพอย่างเดียวนั่นเอง แต่ถ้าเราใส่พื้นช็อค มันจะกลืนทันที พื้นช็อคปุ๊บเป็นสายฟ้าเราดม ยิงปุ๊บใส่เกลียวพายุประมาณนั้น ส่วนใครไม่มีพื้นสายฟ้าก็ไปหาเอาลาดออกกันใครอยากเล่นไฟก็เป็นใส่คำสาปแล้วก็ใส่หินนี้แล้วกัน แต่ค่าพื้นพวกไฟวอลอะไรไอวอลอะไรพวกเนี้ยมันไม่สร้างสถานะพื้นก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ อันเนี้ยมันจะได้พื้นไฟมานั่นเองมันก็จะเป็นพื้นสำหรับไฟแล้วก็เป็นเกลียวไฟออกมา ส่วนถ้าเป็นน้ำแข็งผมหาได้ก็คือเป็นบอลเยือกแข็ง คือให้มันพื้นมันจะเป็นพื้นหนาว พอพื้นหนาวปุ๊บมันจะเป็นพายุหิมะนั่นเอง อารมณ์ประมาณนี้ ใครอยากเล่นท่าไหนก็ประมาณนั้น แต่ค่าพื้นช็อคผมหาได้แค่อันนี้อันเดียว มันจะมี skill ที่กระโดดของ Amazon ด้วยแหละที่มันเป็นกระโดด แต่มันต้องคู่กับสายคีนั่นเอง คือเราไม่ได้เล่นคีก็เลยไม่ได้มีประโยชน์สำหรับเรา ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยเป็นพื้นช็อคอันนี้แทน โอเค ก็ประมาณนี้ใช่ไหมของปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมด โอเค มาดู passive Amazon ผมก็ตรงดิ่งเลย เผยจุดอ่อนศัตรูและ unit พวกบอสอะไรทั้งหลาย เพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้น 50% ต่อจุดที่เผยจุดอ่อนนั่นเอง แล้วก็ถ้าเจอพวกเผยจุดอ่อนจะสร้างความเร็วในการเคลื่อนที่ หรือว่าความเร็วในการใช้ skill 40% พวกมอน rare กับบอสนั่นแหละ เราก็จะได้ buff นี้มา passive ทั่วไปดู ก็ผมเน้นสร้างความเสียหายนะครับ ก็เลยไม่ได้ออกไปข้างนอก ก็จะเป็นสร้างความเสียหายปุ๊บปุ๊บตรงนี้ความเร็วในการโจมตีกับพื้นที่ส่งผลแล้วก็ได้ DEX ตรงนี้มันจะได้อย่างละ30 ก็คือ damage ประชิดกับ damage projectile แล้วก็เลี้ยวมานี้ก่อน ก็ตรงนี้ได้ความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็อัตราหลบหลีกแล้วก็ DEX นะครับ แล้วก็ค่าเลเวลผมเยอะขึ้น ผมก็จะมาอัพตรงนี้นั่นเองนะครับ อันนี้บอกล่วงหน้าเลย ส่วนตรงนี้จะเป็น เพิ่มระยะส่งผลของ skill แล้วก็ได้ damage โจมตีด้วย เพราะให้เกลียวพายุของเราอ่ะอยู่นานขึ้น ตอนนี้เกลียวพายุผมจะอยู่ที่ ระยะเวลาประมาณ 6 วิแล้วกัน ประมาณ 6 วิ ก็ค่อนข้างนานอยู่ แล้วก็ความเร็ว อยู่ที่ 100 นั่นเองนะครับ ก็คือตรงนี้ นั่นเอง จุ๊บจุ๊บ เพิ่มความเร็ว projectile แล้วก็ได้ damage ด้วย ส่วนตรงนี้จะเป็นสายฟ้า แล้วก็ค่าเพิ่ม สถานะช็อตประสาทเพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับ เพิ่มระยะ เพิ่มช็อตประสาท เพิ่มความเร็ว คิดง่ายๆเลย ส่วนตรงนี้เพิ่มความเร็วใช้ skill บวกความเร็ว projectile ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ส่วน node ตรงนี้เป็นของสหายนะครับ คือสหายสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 12% แล้วก็เพิ่มความเสียหาย 8% ขณะอยู่ในระยะปรากฏกายของสหายของคุณ ก็คือเราจะได้ buff มา 8% ตรงนี้ 8 8 8 แล้วก็ สร้างความเสียหายสหายจะส่งผลต่อคุณด้วย ก็คือพวกนี้ที่เราอัพไปจะส่งผลกับเราด้วยนั่นเอง ส่วนตรงนี้เป็นค่าลดสำรองของมันสหายเรานะครับ แล้วก็การเติมขวดยาจะส่งผลกับสหายเราด้วยนั่นเอง ส่วนตรงนี้จะเป็นเพิ่มระยะเวลาของ chance ของเรานะครับ อันนี้ ทำให้ chance เพิ่มขึ้นมาอีก 2 สูงสุดนะครับ เพิ่มอัตราการหลบหลีกปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้เพิ่มอัตราการหลบหลีกจากเสื้อที่สวมใส่อีก 100% แล้วก็ตรงนี้เพิ่มอัตราการหลบหลีกอีก 30 บวก DEX 8% นะครับ อันนี้ DEX 25 นั่นเอง ส่วนลงมาข้างล่าง ตรงนี้เป็นความเร็วในการใช้ skill ความเร็วในการใช้ skill แล้วก็เคลื่อนที่เร็ว 3% node นี้เพิ่มความแม่นยำ เพิ่มความแม่นยำ เพิ่มความแม่นยำ ยิ่งความแม่นยำเยอะก็คือเพิ่มความเร็วในการโจมตีเราไปด้วย ก็คือ อัตราความแม่นยำ 250 ต่อความเร็วการโจมตี 1 ก็คือค่าสมมติความแม่นยำเรา 1,000 ก็จะได้ 4 นั่นเอง โซนนี้เป็นหอกนะครับ ก็สร้างความเสียหาย สร้างความเสียหาย ประชิดกับ projectile ค่าเนี่ยถือหอกนั่นเอง เพิ่มความเร็วในการใช้หอก เพิ่มความเร็ว เพิ่มอัตราความแม่นยำ เพิ่มความเสียหายนั่นเอง ตรงนี้อัพถึงแค่ตรงนี้ แล้วก็ลงมาข้างล่าง เพิ่มความเสียหายต่อศัตรู rare และ unique ก็คือมอน rare หรือว่าบอสเรานั่นเองนะครับ ก็คือสร้างความเสียหาย 16 16 16 แล้วก็ตรงนี้อีก 25 เมื่อเราเจอมอน rare หรือว่าบอสก็จะเพิ่มอัตราความแม่นยำแล้วก็สถานะเจ็บปวดไปด้วยนั่นเองนะครับ และตรงนี้เป็นเพิ่มความเร็วในการโจมตี นั่นเอง การทำงานของมันก็คือ ผมจะหามอนแล้วก็ใช้สายฟ้าไปก่อนเพื่อให้ได้เกลียวมานั่นเอง เอ้ยได้ลูกบอลมา แล้วค่อยปล่อยเกลียวที่หลัง เพราะว่าให้ เรากลืนกิน chance ของเรานั่นเองนะครับ แค่นี้เลยหลักการทำงาน ปาเกลียวก่อนหาเชนหรือว่าไม่ต้องหาก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ใช้เกลียว3ครั้ง แล้วก็ระดมยิง แล้วก็ปล่อยพายุนั่นเอง มันจะเรียงกัน1 2 3ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็น่าจะหมดแล้วสำหรับ build ของผม build นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการทำงานของมันก็ถ้าใครสงสัยผมมีกลุ่มไลน์แล้วนะครับ สามารถเข้าร่วมแล้วก็ไปพูดคุยกับผมได้นั่นเองนะครับ สามารถสอบถามอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ตรงคอมเมนต์นะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาได้เลย นั่นเอง คลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอคนละไลค์คนละติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามี build ใหม่เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ครับผม ขอบพระคุณครับ